ฉันไม่ต้องการสิ่งอื่นใด
คักโปก็ไม่ฟิต
แค่ได้รักเธอก็เพียงพอ
ปิมปองขึ้นไปแล้วกันเอาแบตลี่มา
ฉันสัญญาจะดูแลเธอเสมอ และไม่ให้เธอเหงาเลยสักวัน
นี่มันไม่ฟิตหมดเลยเนี่ย
เพราะฉันรักเธอมากเกินจะบรรยาย
จะเป็นเบิร์ดฟิต
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไป
เวียดเล่นไป
ฉันจะรักเธออย่างไม่มีเงื่อนไข
อาการเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ เอาฟิล์มโปงไปเล่นปีกขวา
และจะอยู่ข้างเธอตลอดไป
ดูว่าจะ work ป่ะ
เพราะฉันรักเธอมากเกินจะบรรยาย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไป ฉันจะรักเธออย่างไม่มีเงื่อนไข และจะอยู่ข้างเธอตลอดไป
มา นัดนี้ต้องไม่แพ้นะถ้าจะเข้ารอบ league phase นะ ถ้าแพ้นี่อาการหนักนะ บาเยิร์นมิวนิกมีโอ้โห
ถ้าเธอยอมให้ฉันรัก
คับข้างคับข้าง
เราจะสร้างอนาคตที่ดีด้วยกัน ฉันจะทำให้เธอยิ้มทุกวัน และไม่ให้เธอมีน้ำตา เพราะฉันรักเธอมากเกินจะบรรยาย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไป ฉันจะรักเธออย่างไม่มีเงื่อนไข และจะอยู่ข้างเธอตลอดไป ฉันรู้เธอ อาจเป็นยังไง แต่ขอแค่ให้ฉันได้ลองดูแลเธอสักนิด ฉันสัญญา
เอาเรื่องเอาเรื่อง
จะทำให้เธอมีความสุข ให้กับฉัน ได้ไหม ฉันจะทำให้เธอยิ้มทุกวัน ฉันจะรักเธอด้วยใจที่มัน
เอ็นโกโมฮายังอยู่ไหมครับยังอยู่ครับยังอยู่ครับแต่ผมยังไม่ได้อยากใช้มันนะครับ
ขอแค่ให้ ฉันได้ลองรักเธอ ฉันไม่ขออะไรมากมาย แค่อยากให้เราได้รู้จักกัน
แผนนี้ครองบอลดีนะแต่ว่ายิงแบบ
ฉันพร้อมจะพิสูจน์ให้เธอเห็น
ใช้โอกาสเปลืองอะครับ
ว่ารักนี้มันจริงใจแค่ไหน ให้โอกาสฉันหน่อยได้ไหม ฉันจะทำให้เธอยิ้มทุกวัน ฉันจะรักเธอด้วยใจที่มั่นคง ขอแค่ให้ฉันได้ลองรักเธอ ฉันไม่ขอ
ดูนะมันต่อบอลกันดีมากนะแต่ว่าแบบ
แค่โอกาสให้เราได้รู้จักกัน
มันจบไม่คมอ่ะ
ฉันพร้อมจะพิสูจน์ให้เธอ
โอ้ย แต่ว่ามันเป็นแผนที่แผนเนี้ย
รักไม่
Black Panther เนี่ย
แค่ ไหน
มันแผนที่ใน FM Scout อะครับ ได้รับการโหลดจากผู้เล่น FM 2026
ให้โอกาสฉันหน่อย
เบต้ามากที่สุด 20,000 กว่าดาวน์โหลด
ฉันจะทำให้เธอยิ้มทุกวันฉันจะรักเธอด้วยใจ ที่มั่นคง ขอแค่ให้ฉันได้ลองรักเธอ ฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ เราจะเดินเคียงข้างกันตลอดไป ถ้าเธอให้โอกาสฉันในวันนี้ ฉันจะทำให้เธอมีความสุขทุกวัน ให้โอกาสฉันหน่อยได้ไหม ฉันจะทำให้เธอยิ้มทุกวันฉันจะรักเธอด้วยใจ ที่มั่นคง
ฝากกดติดตามหน่อยนะครับฝากกดติดตามหน่อยนะครับ
ได้ลองรักเธอ
2-0แล้วทำไมคมจังวะแมตช์นี้
ทุกครั้งที่เห็นเธอผ่าน
ผมถ้าในลีกผมเสมอมา2นัดแล้วนะ
ใจฉันมัน
เสมอแมนซิตี้เสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์
ไม่รู้ว่าทำไมใจฉันอยากจะอยู่ใกล้เธอทุกวัน
ถ้าคิดถูกเอาฟิมปงมาเล่น ฝั่งขวากับแบดลี่เนี่ยใช้ได้อยู่
ขอแค่ได้ใกล้เธอไม่ต้องขออะไรมากมาย แค่ได้ยืนอยู่ข้างๆก็พอทำให้ใจฉันสบาย
19 นาทีนำ 2-0
ถ้าฉันได้โอกาส
เกมเป็นของเราเกมเป็นของเราครับ
ฉัน
แต่อาริซงไว้ใจได้มากนะในเกมก็ไว้ใจ ได้ค่อนข้างดีครับ
หวังว่าเธอจะยิ้มกลับและยอมให้ฉันอยู่ใกล้เธอตลอดไป
เอาจริงว่าเท่าที่ผมเล่นเบต้ามา3 วันแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าทุกวันที่ผม login โอ้ย
ขอแค่ได้ใกล้เธอ ไม่ต้องขออะไรมากมาย
อิซักยิงไกลดูดิดูท่านผู้ชมดู
เพียงอยู่ข้างๆก็พอทำให้ใจ
อิซักหรือแม็กลิเตอร์วะ
บา
อิซักใช่ไหม
ขอ
แม็กลิเตอร์ยิงเหรอฉลับอิซักอ่ะ
ฉันรักและจะอยู่ตรง
อ๋อฉลับหัวอิซักอิซักหม่งเข้า
พร้อมจะเป็นคนที่เธอต้องการ
เท่าที่ผมเล่น
ให้ได้อยู่ใกล้เธอ
FM 2026 เบต้ามา3วันนะครับทุกวันที่ผม login เข้ามา Engine ดีขึ้น นะครับวันแรกแย่มาก bug เต็มนะครับมีปัญหาเยอะมาก ถึงขนาดที่นักเตะที่ลงไปเล่นนะครับยังใส่ชุดวอร์มอยู่เลย
ขออะไร
นะครับแต่วันที่2เริ่มดีขึ้น วันที่3เริ่มดีขึ้นก็คือทางทีมงานก็คงมีการปรับแก้จากการที่ผู้เล่นนะครับเล่นแล้วก็รายงานข้อผิดพลาดของเกม ไปให้ทางฝั่งของ support ของ Football Manager ได้ทำการแก้ไขนะครับ ก็ถือว่าดีเหมือนกันสำหรับผม ผมเชื่อว่าทุกคนหลายๆคนนะครับน่าจะยังติดความเคยชินกับ FM 2024 นะครับ อยู่นะครับแล้วพอมาเจอ FM 2026 ซึ่งมันใช้ Unity ใหม่นะครับในการดำเนินเกมผมมองว่าแรกๆอาจจะไม่ชินนะครับแต่ว่าเล่นไปแค่วันหรือ2วันก็จะชินแล้วล่ะ ตอนนี้ผมเริ่มชินแล้วล่ะนะครับ
ทุกวันที่ฉันตื่นขึ้นมา
ยิง ไอ้เกติเก้สุดยอด เฮ้ยผมว่าแผนนี้ใช้ได้ผมเอาฮูโก้เกนี้มายืนฝั่งซ้ายดีกว่าไหมอิซักยืนหน้าเป้า
ไม่ว่าจะทำอะไร
ผมว่าแผนนี้ใช้ได้นะดูดิ
ไหนฉันก็คิดถึงเธอ
ปิมปองมันเล่น ปีกขวาดีอ่ะนี่มันเจอบาเยิร์นในบ้านนะเนี่ย
เธอทุกวันไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่ว่าจะไกลแค่ไหนใจ ฉันก็ยังคิดถึง
บ้าบุกไปนำบาเยิร์น 4-0 โอเคบ้าไปแล้ว
คนเดียวที่อยู่ในใจ และฉันจะรักเธอตลอดไป บางครั้งฉันอาจหวังให้เธอรู้
โยฮันคิมิก
คิดถึงเธอมากแค่ไหน
โยน ไอคนอุริเซ่อันนี้เหยียบบอลเหยียบบอล
กลัวที่จะมอง
สวยครับเอกกิติเกเอ้ยใช้ได้อุ้ยกระชากเร็ว
เธอทุกวัน
เร็วจัด ตัดเข้าใน
ไม่เคยเปลี่ยนไป
หลุดเฉย ยิง
ไม่ว่าจะไกลแค่ไหนใจฉันก็ยังคิดถึง เธอคือคนเดียวที่อยู่ในใจ และฉันจะรักเธอ ตลอดไป ฉันหวังว่าสักวันเธอจะรู้ว่าฉันคิดยังไง และเธอจะยอมให้ฉันได้ใกล้ ฉันจะรักเธอด้วยใจจริง
บาเยิร์นเริ่มครองเกมแล้วครับ
คิดถึงเธอทุกวันไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่ว่าจะไกลแค่ไหนใจฉันก็ยังคิดถึง เธอคือคนเดียวที่อยู่ในใจ และฉันจะรักเธอ ตลอดไป ทุกครั้งที่ฉันเจอเธอ หัวใจฉันก็เต้นไม่เป็นจังหวะ แค่ได้ยินเสียงของเธอใกล้ๆก็ทำให้ฉันรู้ว่าฉันชอบ
แอตเลติโกมาดริด เสมอกับไอทัคแฟรงก์เฟิร์ต แบดดี้ ผมว่าผมจะเจอผู้เล่น 11 ผู้เล่นของลิเวอร์พูลใน
ทุกครั้งที่เจอเธอฉันก็สุขใจ
FM 2026 ลงตัวแล้วนะผมว่าผม
ให้ ไม่มีอะไรที่ทำให้ฉันเปลี่ยนไป
เฮ้ยผม ว่าในเกมอะฟิมปงกับแบดลี่ประสานงานกันได้ดีมากอะ
ฉันพร้อมจะรักเธอไปจนสุดใจให้
ดูดิ
ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนให้ ฉันไม่เคยรู้รักเธอ
อิกิเก้ยืนปีกซ้าย มาหม่งได้อยู่ได้อยู่นะ
จนมาเจอเธอในวันนั้น เธอทำให้โลกของฉันเปลี่ยนไป
6-0 เนาะดิฟิมปงยิงได้ด้วย
และฉันรู้สึกว่ามันดีมากมาย ทุกครั้งที่เจอเธอฉันก็สุขใจ
โอ้โหล็อกด้วย
ให้
ยิงซ้าย
ไม่มีอะไรที่ทำให้ฉันเปลี่ยนไป
บ้าไปแล้ว
ฉันพร้อมจะรักเธอไปจนสุดใจให้ ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนให้ ถ้าเธอรู้ว่าฉันคิดยังไง เธอจะยอมให้ฉันอยู่ใกล้เธอไหม ฉันพร้อมจะดูแลเธอทั้งชีวิต
6-0 ใช้ได้ใช้ได้
เพราะเธอคือคนที่ฉันต้องการ ทุกครั้งที่เจอเธอฉันก็สุขใจให้ ไม่มีอะไร
แต่ตอนนี้แบ็กซ้ายเราเจ็บเราเหนื่อยไง
เปลี่ยนไป ฉันพร้อมจะรักเธอไปจนสุดใจ
เดี๋ยว ซ้ายเรา
ให้ ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหน
ต้องเคต้องลงแล้วล่ะ
ให้
ถ้าเจ็บอยู่ ก่อนได้เหนื่อยหอบ เอาเร็วนี่ลงแล้วกัน แมกนิเตอร์เหนื่อยใช่ไหม หมดแรง อ่ะเท่านี้ก่อนครับที่เหลือเอาไว้ว่ากันใหม่ ลุย บ้านจริงครับบ้านจริง คือแบบยิงไง 6-0 แล้วไปเป็นทีมเยือนด้วยนำบาเยิร์น 6-0
แค่ได้ยืน
คือเกมเนี้ยนัดเนี้ยถ้าผมไม่ชนะผมลำบากนะ
ข้างๆฉันหัวใจ
รอบ league phase ผมอยู่อันดับ 16 เลยอะ
แค่ไหนก็ยังรู้สึกใกล้มากกว่านี้ ใกล้เธอแค่ไหนก็ยังไม่พอ อยากจะอยู่กับเธอตลอด
แผนนี้เป็นแผนที่คนดาวน์โหลดเยอะสุดใน FM Scout นะครับ
ที่ฉันไม่เคย
20,000 กว่าดาวน์โหลด ลองไปใช้กันดูแล้วกันครับ Black Panther 2026 ครับ
ครั้งที่เธอหันมามองฉันรู้สึก
แต่ว่ามันใช้โอกาสเปลืองนะ คือบางอันก็ไม่คม บางนัดก็ไม่คมครับ แต่ยิงเยอะยิงโอกาสยิง
รู้
30 40 บางทียิงถึง 40 ครั้งนะครับ เข้ากรอบ 10 กว่าครั้งเอง แล้วบางทีเป็นประตูแค่ประตูเดียว
หันมามอง ฉันรู้สึกว่ามีความหมาย
ครับ
แค่อยากให้เธอรู้ว่าฉันจริงใจ และจะดูแลเธออย่างดี ใกล้เธอแค่ไหนก็ยังไม่พอ อยากจะอยู่กับเธอตลอด
โอ้ย
เธอคือความฝันที่ฉันไม่เคยเจอและไม่อยากปล่อยให้เธอหลง ถ้าเธอให้โอกาสฉัน เราจะมีวันที่สวยงามด้วยกัน
ถือว่าเป็นแมตช์ที่แบบ โอเคสุดเลยเนี่ย
ไม่ว่าต้องเจอ อะไร ฉันจะอยู่ข้างเธอเสมอ ใกล้เธอแค่ไหน
ฟิมปองหลุดอีกแล้ว
ไม่
เอาฟาว ผมว่าฟิมปองเล่นปีกขวาดีนะ อันนี้หมายถึงใน Football Manager 2026 นะครับ โอเค น้องชาย ยิง ดีครับเคอร์เคส มีสักวันผมจับเคอร์เคสไปยืนเป็นปีกซ้ายเดี๋ยวกัน แบดดี้ดูแบดดี้เล่นดีอ่ะ เห็นไหมดู โยน
ฉันมองตาเธอ
เคอร์เคสเนี่ยแบ็กกูเติมจังเลยวะ
หายไป เธอคือสิ่งเดียวที่อยู่ในใจ และฉันรู้ว่าเธอคือทุกสิ่ง ที่ฉันต้องการ ทุกอย่างคือเธอฉันรู้สึก ได้ ไม่ว่าที่ไหนฉันก็
บาร์เซโลนานำซิตี้ 2-1
เธอ จะทำให้โลกของฉันเปลี่ยนไป และฉันขอแค่มีเธออยู่ตรงนี้
เคอร์เคสนี่มันจะโดนใบเหลืองทุกนัดเลยนะนี่ก็โดนอีกกันเนี่ย
ทุกวันที่ได้ยินเสียงเธอมันทำให้ฉันยิ้มได้เสมอ
ชัดนะพี่
ความสุขที่ฉันไม่เคยเจอ และฉันพร้อมจะทำให้เธอมีความสุขฉัน
ฟิมปง ฟิมปงยังไงฟิมปง
ทุกอย่างคือเธอฉันรู้สึก
สวยแบดดี้อีกแล้วตัดบอลได้ ลากคนเดียวก็ลาก
ไม่ว่าที่ไหนฉันก็คิดถึงเธอ
ไม่มี
จะทำให้โลกของฉันเปลี่ยนไป และฉันขอแค่มีเธออยู่ตรงนี้
โอ้โห ยังฟิมปงมง น้องชายเราลงมาแทน
ขอเธอรู้เธอคือสิ่งสำคัญ
เดี๋ยวนะ อีเกเดเก้แทนอิซัก
ฉันจะดูแลเธอ
เอา
และไม่ว่าฉันจะทำอะไร ทุกอย่างนั้นก็เพราะเธอ
สักครู่นะ
ทุกอย่างคือเธอฉันรู้สึก
ไอสติกมาเอาโจรไปยืนซ้ายแทนนะครับ ผมพยายามจะหาสมดุลของมันอ่ะไป
ที่ไหนฉันก็คิดถึงเธอ จะทำให้โลกของฉันเปลี่ยนไป และฉันขอแค่มีเธออยู่ตรงนี้
ไปฟิปปงได้บอลนี้ครับกลับขวาล็อกล็อกจึกจักโยนไหมตัดเข้าในโยนเลยยิงโยนเลยยิงยิงยิง
ในทุกๆวันฉันมักจะเพ้อคิดถึงเธอ
สวยเอนโด
ไม่กล้า
โยนออฟไซด์ปะเนี่ย
หัวใจกลัวว่าเธอจะไม่รู้
ไอ้จุดโทษ
เหมือนกัน ฉันแอบคิดถึงเธอในทุกๆวันไม่กล้าบอกกลัวใจจะพัง เธอคือคนที่ฉันเฝ้า
สวย พิมพ์ปงอีกแล้วผมบอกแล้วท่านผู้ชม 7-0 ครับ ลงสนาม 3 นัดทำได้ 2 ประตู
ทุกครั้งที่เราได้พบกัน ฉันแอบหวังว่าเธอจะรู้ ว่าฉันคิดถึงเธอมากมาย อยากจะบอกให้เธอได้ยิน
ใช้ได้ใช้ได้
ฉันแอบ
บ้าไปแล้วชนะบาเยิร์น 7-0
ทุกวันไม่กล้าบอกกลัวใจจะพัง เธอคือคนที่ฉันเฝ้ารอและหวังว่าเราจะได้อยู่ใกล้กัน
บุกแล้วบุกใหญ่เลยนะเนี่ย อุ้ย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 
รู้ว่าฉันคิดยังไง เธอจะยอมให้ฉันรักเธอไหม ฉันพร้อมจะดูแลเธอทุกวัน และทำให้รักของเรายั่งยืนไปฉันแอบคิดถึงเธอในทุกวันไม่กล้าบอกกลัวใจจะพัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ที่ฉันเฝ้ารอและหวังว่าเราจะได้อยู่ใกล้กัน
อ้าวเปล่าครับ เปลี่ยนคนสุดท้ายแล้วเปลี่ยนตัวกัน ปิมปงหมดแรง ปิมปงหมดแรง
ยังไง
ก็ต้องเอาเคียซ่าลงสิครับ
รักเธอไหม ฉันพร้อมจะดูแลเธอทุกวัน และทำให้รักของเรายั่งยืนไป ฉัน
<laughs> ดูยังบั๊กอยู่เลย ดูยังบั๊กเลยดูเคียซ่าเคียซ่าใส่ชุดวอร์มลงมาเตะ ดู
เธอคือคนที่ฉันเฝ้ารอ
เคียซ่าใส่ชุดวอร์มลงมาเตะ ยังบั๊กอยู่ยังบั๊กอยู่
ใกล้กัน
8-0 ชนะนี่ใครไม่ใครก็คิดว่าผมใช้ in-game นะผมไม่ได้ใช้นะ beta มันยังไม่มี in-game นะ
ความรักของหัวใจ ไม่ว่า เธอจะอยู่ใกล้หรือไกล เธอคือคนที่ทำให้ฉันยิ้มได้
เนี่ยดูเคซ่าโอเคซ่า
ความหมายของฉัน
โจน โอเคโจนวิ่งรับไปแล้วจ่าย เอา
ไม่มีใครแทนที่ได้ ทุกวันที่ฉันมี
เคซ่ามันจะเด่นกันไปแล้ว
รู้สึกว่าชีวิตมันสมบูรณ์แบบ แค่ได้เห็นเธอยิ้มให้ฉันมันทำให้วันของฉันสดใส
เฮ้ยสมมติอะไร
เธอคนเดียวที่ฉันต้องการ และฉันไม่อยากเสียเธอไป เธอคือความหมายของฉัน ไม่มีใครแทนที่ได้ ทุกวันที่ฉันมีเธอฉัน รู้สึกว่าชีวิตมันสมบูรณ์แบบ เธอที่พร้อมจะอยู่
บ้าไปแล้วชนะบาเยิร์น 8-0 บุกไปชนะบาเยิร์น
จะสร้าง
8-0
ไปด้วยกัน และฉันจะทำให้เธอยิ้มได้ทุกวัน เพราะเธอคือความหมายในหัวใจของฉัน เธอคือความหมายของฉัน
บ้าไปแล้ว
ไม่มีใครแทนที่ได้ ทุกวันที่ฉัน